ลงวิทยาคมไป อ่ะ โอเค ลงเลย อ้าว นอนอีก นอนอีก โอ้ย พี่เตี้ยฉันจะไปเรียน ลงเลยลงเลย ลงเลย ต้องให้ไปส่งไหนเนี่ยฮะ อ๋อ วนรอบมาได้รอบหนึ่งแล้วจะมาเรียนแล้วนะ ลงนี่แหละถ้าไม่ลงก็ไปคันอื่นเลย เชิญลงค่ะ เชิญลงค่ะ ถึงคณะมนุษย์แล้วค่ะ โอเคดีมาก เฮ้ยพาไปเที่ยวได้รอบหนึ่งละ บ๊ายบาย อะไร <laughs> ฉันไม่รู้ว่าต้องไปส่งเธอไหนอ่ะ ก็ฉันไม่รู้ว่าต้องไปส่งเธอไหนอ่ะ เฮ้ย ไม่สนใจหรอก รำคาญไม่อยากตามใจเซเลบหรอก อะไรไปเรียนด้วยเหรอเนี่ย ฮะ <laughs> เหงาเหรอฮะ เหงาเหรอ คนดังจะไปไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่มา
ฮะ คนดังจะไปไหนก็ได้ใช่ไหม รู้ฉันด้วยอ่ะ <laughs> ทำไมวันนี้มันตามฉันวะ
มีแอลเก
จะมาเรียนด้วยจริงดิฮะ ฮะ อีหยังเนี่ยวันนี้เป็นอย่างเนี่ยฮะ